สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะมาวาดการ์ตูน โกคูนะครับ จาก dragonballdaima กำลังเป็นข่าวกันเลยกำลังเป็นกระแส dragonballdaima ก็คือไม่รู้นะ เนื้อเรื่องจะเป็นยังไง แต่ว่าคอนเซปต์ก็คือ ตัวละครทุกตัวนะครับจะกลับมาเป็นเด็กหมด เบจิต้าก็เป็นเด็ก แม้กระทั่งผู้เฒ่าเต่าก็กลายเป็นเด็ก เห็นตอนแรกคิดว่าคูริลิน อะแต่ว่าคลิปนี้เรามาวาดโกคูกันก่อนนะครับ โกคูจาก dragonballdaima ก็วาดโครงสร้างร่างกายไปก่อนเนาะ ปึ๊บ ปึ๊บ แขน แล้วก็มือ ถือกระบอง ปึ๊บ ลงมาก็เป็นรองเท้า เสื้อผ้าก็จะดูเป็น ผู้ใหญ่กว่า ดราก้อนบอลที่เป็นเด็กจริงๆนะครับ ดราก้อนบอลยุคโบราณ อันนี้ก็ จะดูเป็นผู้ใหญ่กว่านิดนึง ถึงแม้ร่างกายมันจะดูเป็นเด็กนะ ทีนี้โครงหน้านะครับ เราก็จะวาดเป็น โครงเหลี่ยมหน่อย ปึ๊บ นี่ แล้วก็ผม ยาวเกิน ยาวเกิน เป็นเด็กแม้กระทั่งจีจี้นะ เรื่องภาคนี้ แล้วก็เป็นผม ที่เป็นแฉกๆตั้งขึ้น ภาพตัวละครอื่นๆที่มันเต็มตัวมันยังไม่ถูกปล่อยออกมานะครับ เราก็หาข้อมูล ยากหน่อย ถ้าเริ่มปล่อยออกมาเยอะๆ เดี๋ยวจะเอามาทยอยวาดให้ดูนะครับ เรื่อยๆ นี่คือเสื้อ แล้วก็สายคาดเอว ตามด้วยชายเสื้อ แล้วก็เป็นกางเกง แล้วก็รองเท้าเนาะ ต่อมาแขนนะครับ แล้วก็มือ แล้วก็แขน แขนข้างนี้ร่างไว้สั้นไปหน่อยนะครับ จะวาดให้ยาวออกไปนิดนึง แล้วก็มือ ถือกระบอง ทีนี้ อุปกรณ์ในการขีดกระบองของเรา ใช้เป็นกระดาษอีกแผ่นหนึ่งนะครับ ไม้บรรทัดไม่รู้อยู่ไหน จะให้ขีดตรงๆเลยก็ แหม จะมีไม้บรรทัดไว้ทำไม กระบอง กระบอง คราวนี้ก็ลบตรงนี้นิดนึง เรามาใส่รายละเอียดในส่วนที่เป็นมือนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึง เพราะว่ารูปมันรายละเอียดมันเยอะ แล้วก็นิ้วอื่นๆนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ เราจะได้มือละ ต่อมาเรามาวาดหน้ากัน หน้า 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 <coughs> ตาก็จะอยู่ประมาณนี้ ตาก็จะอยู่ประมาณนี้ แล้วก็จมูก แล้วก็ปาก ตาดำ ตาดำ แล้วก็คิ้ว แล้วก็คิ้ว ต่อไปก็เสื้อ ปุ๊บ รองเท้าผูกโบด้วย แต่ไม่ทัดดอกจำปานะ เช็คสัดส่วนซิเบี้ยวไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคนะ ได้อยู่ ได้อยู่ มี เขาเรียกอะไรนะ ปลอกเก็บกระบอง เกือบลืมแล้วไหมล่ะ เกือบจะไปตัดเส้นปากกาละ ปลอกเก็บกระบอง มันจะเป็นประมาณนี้นะ สำหรับโกคู โกคูอะไรนะ โกคู ที่เป็นเด็กนะครับ จากไออะไรนะ dragonballdaima นะครับ ต่อมาเรามาตัดเส้นนะครับ เราจะใช้ ปากกาที่หัวเล็กลงหน่อยนะครับ เป็น 0.5 กับ 0.3 นะครับ นี่ 0.5 กับ 0.3 นะ เอา 0.5 ตัดในส่วนของ โครงสร้างใหญ่ๆไปก่อน ถ้าใครแบบ ยัง คิดว่า เอ๊ะ โครงสร้างใหญ่ๆ คือตรงไหนนะครับ เราตัดเฉพาะเส้นรอบนอกก่อนก็ได้ เอาปากกาตัดเส้นเฉพาะเส้นรอบนอกนะครับ ขีดกระบองลงมา ขีดกระบองลงมา ปึ๊บ ขีดกระบองลงมา ปึ๊บ แล้วก็ผม มันจะมีให้ดูที่ไหนเนี่ย มีใครรู้บ้าง ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับ ทำยังไงเราจะได้ดู dragonballdaima ใครรู้ช่องทางในการดูช่วยคอมเมนต์หน่อยนะ จะมีให้ดูตอนไหนอะไรยังไงนะครับ ในระหว่างนี้เราก็ตัดเส้นไป ตัดเส้นไป คราวนี้ก็เปลี่ยนปากกานะครับ เป็นเส้นเล็กลงแล้ว เพราะว่าเราจะไปตัดเส้นในจุดที่รายละเอียดมันน้อยลง เป็นรายละเอียดด้านในนะครับ มันจะมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลย <coughs> ถ้าเราไม่เปลี่ยนปากกาให้เล็กลง บางทีเส้นใหญ่ๆมันจะทำให้พวกรายละเอียดเล็กๆมันรวมเป็นเส้นเดียวกันแล้วดูยาก ตัดเส้นในส่วนที่เป็นนิ้วมือ ผ้าคาดเอว เสื้ออันนี้มันเป็นเสื้อแบบเอามาทบกันแบบนี้นี่นะ ลืมดูรายละเอียดนะครับ เกือบเสร็จแล้วล่ะ เป็นคลิปที่ใช้เวลาเยอะมากนะครับ สำหรับการวาดรูปของช่องนี้นะ ช่องนี้จะส่วนใหญ่จะทำไม่ยาวมากนะครับ เสร็จแล้วนะครับ สำหรับโกคูนะครับ จาก dragonballdaima หัวกระเซิงด้วย ก็ถ้าเป็นอันนี้เราก็สามารถ ลบเส้นดินสอได้นะครับ เพราะเราไม่ได้ถมดำอะไรเยอะ ปากกามัน ขีดไปมันก็แห้งนะครับ ถ้าไม่ได้ถมดำเยอะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการวาดภาพโกคูจาก dragonballdaima นะครับ ใครอยากให้วาดอะไรก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มได้นะครับ คอมเมนต์ลงข้างล่างแล้วเดี๋ยวจะดูว่า สามารถวาดให้ได้ไหมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ